วันนี้ได้รางวัลอะไรกันบ้างคะเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนก็ได้
ครับผมพวกเรานะครับก็สายรหัสเทวดา Perfect Thailand นะครับก็ได้รางวัล Entertainment Program of the Year แล้วก็พวกเราทั้ง สาม คนเนี่ยเป็นตัวแทนของนักแสดงสายรหัสแล้วก็คนอื่นเนี่ยเขาไปติดเดินแบบกันอยู่ตอนนี้นะครับผม
ติดเดินแบบพูดเหมือนแบบติดแอคว่ะ
เหลือเหลือสามครับ เหลือสาม
ครับผมก็ดีใจมากๆครับ แล้วก็รู้สึกว่าเออมันเป็นรางวัลนี้ ถ้าแบบ ไม่มีทุกคนให้การ support เนี่ยอาจจะไม่เกิดสิ่งนี้ขึ้นเลยก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ให้การ support มาตลอดครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานเบื้องหลังทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นบ้าน จี เอ็ม ที วี พี่ถาพี่เอ็มพี่เอโกะแล้วก็พี่นิวผู้กำกับนะครับที่สร้างผลงานดีๆออกมาให้พวกเราแล้วก็พวกเราเป็นเพียงฟันเฟืองเล็กๆนะครับที่ทำให้ได้รางวัลนี้มาก็ขอบคุณแล้วก็วันนี้รู้สึกหายเหนื่อยเหมือนกันนะครับที่แบบชื่นใจมากๆครับก็ดีใจมากๆครับที่ได้รางวัลนี้
ครับผม
เก่งมากครับ
รางวัลผมรู้สึกเหมือนเขาทุกอย่างเลยเมื่อกี้
เอาเราจะไป
เอาไม่ได้เหรอ
นิดนึงนิดนึงช่วยพูดหน่อย
โอเค ไปเพื่อน
นานนี้ไป
ครับในนี้ก็ได้รางวัล Entertainment Program of the Year เหมือนกันครับ High School Frenemy มิตรภาพคาบศัตรูนะครับครับก็อันนี้ก็เป็นพวกเรา สาม คนนะครับ เป็นนักแสดงในในเรื่อง High School Frenemy ครับก็
ครับเป็นตัวแทนขอมารับรางวัลแทนครับ
ใช่เป็นตัวแทนครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณอย่างที่พี่ฟอสบอกเลยก็มีทั้ง จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับ พี่ถาผู้ใหญ่พี่ใหญ่ผู้ใหญ่ทั้งหลายนะครับ แล้วก็ทางบริษัทบาเลมยูนะครับพี่ฝนแล้วก็แล้วก็แฟนคลับนะครับขอบคุณที่แบบให้การ support พวกเราที่ดีมากนะครับ ให้การตอบรับที่ดีมากจนทำให้พวกเราวันนี้ก็ดีใจแล้วก็หายเหนื่อยมากเยอะๆมากเลยครับ
ครับ
เอาใครก่อนดีครับมา เอาฟังผม โอ้จริง ๆก็ พวกเราเหมือน ก็เติบโตมาด้วยกันแบบในในช่วงระยะเวลาถ่ายซีรีส์แล้วก็ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างครับ แล้วก็จนพอมาถึงจุดนี้ก็แบบมันดีใจที่ที่ผ่านมันมาได้ แล้วพอเรามองย้อนกลับไปมันก็แบบมีมี memory ที่แบบเราคิดถึงอะไรเงี้ยหรือว่าเรามีความความคิดถึงแล้วก็ อยากทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่มันก็ทำให้เราเติบโตขึ้นครับอืม
ใช่ ผมว่าเหมือนแบบมันแบบมันเป็นซีรีส์ที่ เป็นจุดรวมตัวของพวกเราอะครับแบบบางคนเราก็อาจจะแบบไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
ครับ
แล้วก็มาเจอกันที่เรื่องนี้รวมไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างพวกเราศิลปินกับแฟนคลับด้วย
ใช่
ก็บางคนก็เพิ่งมาแบบ
น้ำตาไหล
ค้นพบกับเราจากเรื่องนี้ใช่ครับ ก็มันเป็นแบบว่าอ่าเป็นฟันเฟืองที่ทำให้เราได้เจอกันครับ
มันหลอกจริงนะเนี่ยมันหลอกจริงนะ
เปล่า
ครับผม
ไฟ แล้วก็นี้ตาอ่อนแอครับ
ครับ
หน้าหมาจิ้ม
ครับผมก็ฝั่งฝั่งเราก็เหมือนกันครับผมด้วยจริงๆนักแสดงทุกคนนะครับก็เรื่องเรื่องสายรหัสเทวดาเนี่ยก็ถ่ายทำกันมาโอ้โหค่อนข้ามปีเหมือนกันเนาะก็เกือบเกือบปีครับผมใช่จริงๆก็ก็เหมือนกันครับเราก็ผูกพันมากๆครับผมแล้วก็อยากขอบคุณแฟนคลับครับผมที่แบบติดตามพวกเรามาเนาะตั้งแต่จริงๆตั้งแต่คิวแรกที่เราถ่ายกันเลยแล้วก็จนถึง
ข้ามปีเลย
อี พี สุดท้าย Final อี พี แล้วก็ยังมาตาม support พวกเราเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณมากๆครับ
ครับผมก็สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าได้จากเอ่อซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็คือมิตรภาพของนักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนที่เราได้ร่วมเดินทางกันก็มันเป็นประสบการณ์ที่พวกเราทุกคนเนี่ยจะไม่ลืมเลยแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ทำให้เราทุกคนเนี่ยเออรู้สึกว่า เป็นการเหมือนจบการศึกษาแล้วแต่ว่าก็ยังไม่สุดท้ายเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีผลงานแยกๆกันต่อๆไปอีกก็ยังไงก็ฝากติดตามของนักแสดงของพวกเราทุกคนบ้าน จี เอ็ม เอ็ม ที วี ด้วยนะ
ครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ครับ
อ่ะฟังสักนิดสักนิด ก็ได้ประสบการณ์ดีๆครับ เพราะว่าเป็นเรื่องแรกของฟังด้วย ก็ขอบคุณผู้ใหญ่แล้วก็พี่ๆทุกคนที่ให้การต้อนรับดีแล้วก็ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยครับ
อ่ะทางนี้อาจารย์อยากพูดอะไรไหมคะ
ครับผมก
อยากพูดอะไรไหมคะเต้น
็ เอ่อเรื่องนี้ให้ ผมมีงานเพิ่มอีกหนึ่งปีครับเออไม่งั้นผมอาจจะว่างไปเลย หลังจากจบแฟนผมไปแล้ว แต่ว่า สิ่งที่มากกว่านั้นคือทำให้พวกเราทุกคนได้มาเจอกับ ฮัทเชยได้เจอฮัทเชย ได้เจอฮัทเชยไปเลยครับ เออได้เจอกับแฟนคลับที่น่ารักหลายๆคน เพราะว่าเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้ทำให้เราได้รู้จักคนใหม่ๆมากขึ้นอย่างเราเคยเล่นหลาย
ครับ
ๆ เรื่อง ทุกคนเคยเล่นเรื่องของตัวเอง
อืม
ต่างๆนานาแต่ว่าเรื่องนี้มันทำให้เรารู้จักใครหลาย ๆ คนมากขึ้นครับก็
ครับ
อยากขอบคุณแฟนคลับแหละโดยรวมทั้งหมดทำให้เรามายืนจุดนี้ได้ทั้งหมด
ครับ
ครับ
อันนี้ได้รางวัลแล้วแล้วเงินรางวัลรับตรงไหนครับหรือว่า
อ๋อไม่มีไม่มี
ไม่มีอ๋อไม่มีเงินรางวัลเหรออ๋อผมตอนเป็นนักกีฬามันได้เงินรางวัลได้ไงอ๋อไม่มีมีแต่อ๋อถ้วยเหรอโอเคโอเคครับ
อาจจะยัง อาจจะยังนะ
ไม่มีโอเคครับโทษทีครับ ครับผม
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ